การออกกำลังกายโดยใช้อุปกรณ์ ยึดขา และ Resistance Band จะได้ กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกาย มากน้อย ได้เหงื่อดีนะครับ ท่านี้ท่าเดียวได้ทุกส่วน ออกกำลังกายกันนะครับทุกคน ทำให้สุขภาพองค์รวมดีขึ้น น้ำหนัก ตัวก็จะลดลงเป็นลำดับ กล้ามเนื้อก็จะเห็นชัด จากอายุน้อย100 โล ตอนนี้เหลือ 70 กว่านิดๆแล้วครับ